ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ วันนี้ตอนที่สามตอนจบนะคะ ในชื่อตอนที่ว่า ฤดูใบไม้อันเพลิดแพร้วค่ะ คณะเดินทางวันนี้ก็ยังอยู่ที่ชิคาโกนะคะ แต่เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งขณะนั้นก็เป็นช่วงการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกาอยู่พอดีค่ะ ขณะนั้นก็มีพรรคริพับลิกันนะคะ นำโดยนายริชาร์ด เอ็ม นิกสัน แล้วก็พรรคเดโมแครตโดยจอห์น เอฟ เคนเนดีนะคะ ประชาชนอเมริกันนั้นต่างชื่นชมศรัทธาผู้นำแบบใหม่และทัศนคติความคิดแบบใหม่ค่ะ ทำให้เคนเนดีนั้นก็ได้รับการเลือกตั้งชนะการเลือกตั้งนะคะ ส่วนคณะเดินทางชินิจินั้นก็ตระเวนชมชานเมืองในช่วงตอนบ่าย เพื่อที่จะได้ชมทัศนียภาพของชนบทของเมืองชิคาโก ซึ่งชินิจินั้นอยากฟังเรื่องราวชีวิตของคนชนบท ครอบครัวเกษตรกร ที่อยู่ในบริเวณที่เขาขับรถผ่าน ปรากฏว่ามีสตรีสาวคนหนึ่งยืนอยู่พอดี เมื่อมาสกิจอดรถ ชิจิจึงลงจากรถแล้วก็กล่าวทักทายสตรีผู้นี้ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะ และมาสกิก็เป็นล่าม พูดกับสตรีผู้นี้ว่า สวัสดีครับ เนื่องจากอยากจะทราบเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวเกษตรกรของชิคาโกสักเล็กน้อยนะครับ ท่านผู้นี้ก็คืออาจารย์ชินิจิยามาโมโตะ ประธานสมาคมโซคา ซึ่งก็บินมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ สมาคมโซคาเป็นองค์กรพุทธศาสนา ที่ก็อุทิศตนเพื่อสันติภาพของโลกแล้วก็เพื่อความสุขของผู้คน ให้ปรากฏเป็นความจริงออกมานะครับ สตรีคนดังกล่าวนั้นก็ตอบคำถามของมาสกิอย่างเต็มใจ โดยก็พูดถึงเรื่องพืชผลทางการเกษตรและการดำเนินชีวิตของครอบครัวเกษตรในชิคาโก พอดีว่าก็มีคุณยายสตรีสูงวัยอายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ ได้ยินเสียงสนทนาก็ออกมานอกบ้านนะคะ ลูกสาวก็เลยแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักค่ะ ซึ่งปรากฏว่าก็เป็นวันเกิดของคุณยายพอดีเลย ชินิจินะคะ ก็ได้กล่าวกับคุณยายคนนี้ว่า อ้อ เช่นนั้นหรือครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ขออวยพรจากใจจริง ขอให้มีชีวิตที่ยืนยาวไปตลอดนานเท่านานเลยนะครับ เรามาฉลองวันเกิดคุณยายด้วยการร้องเพลงอวยพรวันเกิดกันดีกว่านะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นะคะก็ ร้อง Happy Birthday ให้กับคุณยายนะคะ ซึ่ง คุณชิจิก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกให้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็ได้ใช้กล้อง Instant ที่เขาเพิ่งซื้อมานะคะ แล้วก็ได้มอบภาพถ่ายนั้นให้กับ เป็นของขวัญกับสตรีคุณยายท่านนี้ค่ะ ซึ่งคุณยายนั้นรู้สึกตื้นตันใจค่ะ คุณยายพูดออกมาว่า ขอบคุณนะจ๊ะ ทั้งๆที่ก็ไม่เคยรู้จักยายกันมาก่อน ก็ยังมาแสดงความยินดีกันเช่นนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ยายรู้สึกดีใจที่สุดในชีวิตเลยละจ้า ชิจิจึงกล่าวว่า คุณยายครับ จากนี้ไปก็ขอให้สร้างความทรงจำที่มีแต่ความสุขสนุกสนานให้มากๆนะครับ ถึงแม้ร่างกายจะอายุมากขึ้นแต่ขอให้มีจิตใจที่เป็นหนุ่มสาวตลอดกาลเลยนะครับ ชิจินั้นนะคะ เขาก็เป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญกับการได้พบเจอผู้คนที่พบปะอยู่เสมอค่ะ โดยไม่เกี่ยงว่าอีกฝ่ายจะเป็นสมาชิก หรือไม่ค่ะ แต่เขาจะทุ่มเทจิตใจให้กับการพบกันในแต่ละครั้ง สิ่งนี้คือต้นกล้าแห่งความหวังค่ะ ที่จะทำให้มิตรภาพนั้นงอกงามเติบโตขึ้นมาได้นะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ ชินจิก็เดินทางออกจากชิคาโกค่ะ ไปยังเมืองโตลอนโตประเทศแคนาดานะคะ ซึ่งก็เป็นเมืองที่ห้าแล้ว ขณะนั้นก็ยังไม่มีสมาชิกอาศัยอยู่ที่แคนาดาค่ะ อากาศที่สนามบินโทรอนโตนั้นก็หนาวเย็นนะคะ แม้แต่เป็นเที่ยงวันก็ยังรู้สึกหนาวมาก ระหว่างที่รอคุณมาสกิออกไปหารถเช่าอยู่นั้นเนี่ย ปรากฏว่ามีสตรีเชื้อสาย ญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะ จ้องมองมาที่คณะเดินทางนะคะ เธอเป็นสาวน้อยที่มีในตากลมโตสวมเสื้อโค้ทสีเขียว แล้วก็มีผ้าพันคอนั้นโพกคลุมศีรษะอยู่ด้วยค่ะ เธอก็เอ่ยปาก ถามด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบกับคณะเดินทางว่า
เอ่อ พวกท่านคงจะเป็นคณะของสมาคมโซคาใช่ไหมคะ
จูโจจึงตอบว่า ใช่แล้วล่ะครับ คุณเป็นสมาชิกของสมาคมหรือครับ
เปล่าค่ะไม่ได้เป็นค่ะแต่คุณแม่ของดิฉันเป็นสมาชิกที่ประเทศญี่ปุ่น ท่านได้ให้ดิฉันมาต้อนรับนะคะ
ชินิจิ จึงอมยิ้มและเอ่ยขึ้นว่า อย่างนั้นหรือครับ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์กรุณาให้การต้อนรับ ผมชื่อชินิจิยามาโมโตะนะครับ ประธานสมาคม คุณชื่ออะไรหรือครับ
อ๋อค่ะดิฉันชื่อเทรุโกะอิซุมิยะค่ะ
อืมแล้วคุณแม่เป็นสมาชิกเขตไหนหรือครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะคะดิฉันได้ยินว่าเขตคามาตะค่ะ
อืมทำให้เห็นถึงบุคลิกลักษณะที่งดงามของคุณแม่เลยนะครับ ที่ห่วงใยพวกกับผม แล้วก็อุตส่าห์ไหว้วานให้ลูกสาว บุตรสาวมาต้อนรับแทน ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าแต่ รายละเอียดเป็นมาอย่างไรครับ คุณถึงมาอยู่ที่แคนาดานี้ได้นะครับ
ค่ะค่ะเนื่องจากสามีดิฉันนะคะทำงานอยู่ที่บริษัทการค้าซึ่งดิฉัน เอ่อได้ย้ายมาอยู่ที่นี่อะค่ะมาอยู่ที่โตรอนโตนี้ได้ประมาณครึ่งปีแล้วอะค่ะ ฉันพักอาศัยอยู่ที่ชานเมืองโตรอนโตนะคะห่างจากสนามบินเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีค่ะคุณแม่ พยายามชักชวนแนะนำให้ดิฉันมาเป็นสมาชิกของสมาคมอะค่ะแต่ ฉันไม่เข้าใจเรื่องบาปบุญกุศลที่ฟังแล้ว เป็นเรื่องที่ล้าสมัยอะค่ะจึงรู้สึก รู้สึกต่อต้านต่อความศรัทธาค่ะ แม้กระทั่งหนังสือพิมพ์เซเคียวที่คุณแม่ส่งมาให้ทุกครั้งก็ไม่คิดที่จะอ่านผ่านตาเลยสักครั้งเดียวนะคะแต่เพราะ คุณแม่ขอร้องให้มาต้อนรับอาจารย์ยามาโมโตะบุคคลที่เป็นผู้ชี้นำระดับโลก ฉันเองก็ลังเลแล้วก็รู้สึกสองจิตสองใจอะค่ะว่ามารับดีหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ฉันเองก็ตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนแล้วจึงรู้สึก อารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ตั้งแต่ตอนเช้าอะค่ะ อ่าวันนี้แหละจริงๆแล้ววันนี้อะถ้าเกิดได้รับการชักชวนแนะนำทำเนี่ยก็กลัวว่าจะอึดอัดแล้วก็ลำบากใจ หรือแบบ ฟังไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่เพราะกลัวว่าจะเป็นการอกตัญญูต่อคุณแม่ค่ะจึง จำใจมารับ คณะเดินทางที่สนามบินนี่เองนะคะแต่เมื่อได้คุยกับคุณชินอิจิแล้วเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างที่คิดไว้แต่แรกนะคะ ได้ถามถึงสภาพของครอบครัวของดิฉันแล้วก็ได้อธิบายให้เข้าใจเรื่องของความศรัทธาที่มีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์อย่างไร แล้วก็ยังได้อธิอธิบายถึงพุทธธรรมว่าเป็นกฎเกณฑ์ของชีวิต โดยไม่มีการเคี่ยวเข็ญหรือใช้อำนาจแนวโน้มโน้มน้าวใดๆ แต่ก็เป็นน้ำเสียงที่ชี้แจงด้วยเหตุแล้วก็ผลที่น่าประทับใจมากๆค่ะ ฉันจึงรู้สึกว่าตนเองอะเข้าใจผิดในความศรัทธานี้อย่างมากอะค่ะ
อืมเหรอครับ เออหาก คุณเทรุโกะนั้นพบกับปัญหาอะไรก็ตามนะครับ คุณน่าจะลองสวดไดโมคุหรือคำว่า นัมเมียวโฮเลงเงเกียวดูสักหน่อยนะครับ คุณเทรุโกะนั้นรับฟังด้วยถ้อยคำที่ก็ไม่ต่อต้านแต่อย่างใด เมื่อมาสกิกลับเข้ามาพร้อมกับรถเช่า ชินิจิจึงเอ่ยปากไปส่งเทรุโกะที่บ้าน แต่เนื่องจากสัมภาระในการเดินทางนั้นมีมาก จึงทำให้รถนั้นแน่นไปหมด ไม่ว่าจะจัดวางสิ่งของย้ายกระเป๋าครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่มีที่ว่างเพิ่มขึ้นมาเลย คุณเทรุโกะจึงรู้สึกอบอุ่นใจในน้ำใสใจจริงของชินิจิ ซึ่งชินิจิเองก็กล่าวคำขอโทษ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ ที่ไม่สามารถหาเพิ่มที่ว่างให้คุณเทรุโกะได้ แต่เขาก็ได้บอกชื่อโรงแรมที่พัก และก็ได้กล่าว กับเทรุโกะว่า หากมีเรื่องที่อยากจะถามแล้วก็กรุณามาเยี่ยมได้นะครับ และถ้าหากผมกลับไปถึงญี่ปุ่นนะ ผมก็จะแจ้งให้คุณแม่ทราบว่า บุตรสาวของท่านนั้นแข็งแรงดีนะครับ
ค่ะ ฉันก็รู้สึกว่าได้ถูกห่อหุ้มด้วยความรู้สึกที่สดชื่นนะคะ เป็นความรู้สึกที่ผิดแผก ต่างกับตอนที่ออกมาจากบ้านโดยสิ้นเชิงเลยอะค่ะราวกับว่าหมอกหนาทึบที่เคยปกคลุมอยู่ภายในจิตใจของดิฉันได้จางหายไป แล้วได้ อาบแสงของดวงตะวันยามเช้าที่สดใสอะค่ะ ฉันรู้สึกได้เป็นครั้งแรกถึงความศรัทธาที่คุณแม่ ได้เพียรพยายามกับฉันมาตลอด คำชี้นำที่จริงใจและเปี่ยมล้นไปด้วยความเชื่อมั่นที่สมเหตุสมผล ของท่านประธานยามาโมโตะเนี่ยก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยจิตใจของดิฉันนะคะกำลังเปลี่ยนแปลงไป มากมายทีเดียวเลยค่ะ
เวลาผ่านไปหนึ่งปีกว่า นับตั้งแต่คุณเทรุโกะได้พบกับชินิจิ คุณเทรุโกะก็ได้เข้ามาศรัทธาด้วยตัวเธอเอง หนังสือของสมาคมนั้นก็ได้ถูกส่งมาให้เธอจาก ชินิจิเอง จากนั้นไม่นานการเผยแผ่ธรรมไพศาลในแคนาดาก็ก้าวหน้าไปอย่างมากมาย นะคะ เช้าวันต่อมานะคะ คณะเดินทางก็ เดิ มาเที่ยวชมค่ะ เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งเรียกว่าน้ำตกไนแองการานะคะ ซึ่งก็เป็นน้ำตกที่อยู่กึ่งกลางของแม่น้ำไนแองการานะคะ ไหลมาจากทะเลสาบแอรีค่ะ แล้วก็จะไหลไปยังทะเลสาบออนแทรีโอค่ะ ตามพรมแดนระหว่างสหรัฐกับแคนาดา เมื่อลงจากรถเนี่ยภาพน้ำตกขนาดใหญ่โตมหึมา ก็ส่งเสียงแผดดังกึกก้องกัมปนาทนะคะ ราวกับจะเขย่าแกนโลกนะคะ พร้อมกับน้ำที่แตกกระเซ็นเป็นละอองฝอย แผ่กว้างไปทั่วเลยนะคะ น้ำตกก็แบ่งออกเป็นทั้งซ้ายและขวาค่ะ โดยที่ก็มีเกาะโกดอยู่กลางแม่น้ำนั้น แต่ละข้างก็มีความกว้างหลายร้อยเมตรเลยค่ะ ภาพที่น้ำนั้นตกลงมาจากหน้าผาสูงประมาณ ห้าสิบ เมตรนั้นก็เป็นภาพที่โอฬารตะการตายิ่งนักเลยนะคะ ชินจินั้นก็นั่งฟังเสียงน้ำตกนะคะ โดยที่นั่งตรงขอบหินของแนวฝั่ง และก็หลงเสน่ห์ในทัศนียภาพที่ผสมผสานของธรรมชาตินะคะ ท้องฟ้านั้นก็เป็นท้องฟ้าสีครามใสกระจ่างนะคะ ส่วนทางด้านฝั่งตรงข้ามก็เป็นน้ำตก ใบไม้นะคะ กลายเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็แผ่กว้างไปทั่วบริเวณ มีน้ำส่งประกายแวววาวนะคะ สีของน้ำก็เป็นสีขาวบริสุทธิ์นะคะ ส่งเสียงดังสนั่นก้องกังวานไปท่ามกลางบรรยากาศนั้น เขาก็นะคะ รู้สึกผ่อนคลายค่ะ เห็นรุ้งกินน้ำเจ็ดสีที่สดใสสวยงามผุดลอยออกมาอยู่ข้างหน้า การไหลของน้ำนั้นก็เหลือคณาจนไม่รู้จักจบสิ้นนั้น ดุจดังสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าแห่งการเผยแผ่ธรรม สำหรับชินจิแล้วนี่ แสงระยิบระยับของรุ้งกินน้ำนั้นดูราวกับกำลังแสดงความหวังอันยิ่งใหญ่ออกมาให้เห็น เขาจึงพูดกับอาคิสึกิ หัวหน้ายุวชนชายค่ะ ที่ยืนอยู่ข้างๆว่า หากกระแสน้ำขาดไปขณะหนึ่ง รุ้งกินน้ำที่อยู่เหนือทะเลน้ำตกก็จะหายไป สายรุ้งแห่งความหวังของชีวิตก็เช่นกันนะ จะแจ่มจรัสได้ก็ต่อเมื่อมีความก้าวหน้าในการเคลื่อนไหวอย่างกระปรี้กระเปร่าของการเผยแผ่ธรรมไพศาล ยุวชนจะต้องมีความหวังนะ มีชีวิตอยู่ไปพร้อมกับความหวังอยู่เสมอ ผมอยากสร้างสายรุ้งแห่งความหวังขึ้นมา มอบไว้ในจิตใจของยุวชนทั่วโลกเลย อากิสึกิก็ได้รับนะคะ ความหวังมาจากชินิจิอย่างมากมายค่ะในวันนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ วันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คณะเดินทางก็เดินทางออกจากเมืองโตรอนโตมุ่งหน้าสู่นครนิวยอร์กนะคะ มหานครนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ของประเทศอเมริกา ซึ่งก็เป็นเมืองที่หกแล้วนะคะ นิวยอร์กนะคะ
Spreading the news.
ก็มีความผิดพลาดอะไรบางอย่างค่ะ
I'm leaving today.
นะคะ เกิดขึ้นระหว่างการที่จะเดินทางไปที่นิวยอร์กนะคะ คือกว่าที่สมาชิกจะมาครบกันหมดทุกคนนั้นนะคะ ก็เลทไปเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ มาสกิก็เลยเร่งรีบทำเวลาเพื่อไปถึงสนามบินนะคะ จนวิตกนะคะ แล้วก็ไปผิดเส้นทางค่ะ ไปสนามบินผิดนะคะ จริงๆแล้วจะต้องไปสนามบินมันตันนะคะ ซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติของโทรอนโตค่ะ แต่ปรากฏว่าไปสนามบินมินตันของกองทัพอากาศนะคะ มันต่างกันแค่ตัว ไอ กับตัว เอ นะคะ จะไปมันตันแต่ว่าไปดูแผนที่แผนที่พาไปมินตันของกองทัพอากาศนะคะ ก็เลยทำให้ตกไฟนะคะ ซึ่งมาสกิก็ตกตะลึงอย่างที่สุดค่ะ ที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ เพราะหมายถึงคณะเดินทางจะต้องเสียหายหมดเลยแผนการกำหนดต่างๆที่วางไว้ ส่วนสมาชิกที่นิวยอร์กก็มารอต้อนรับกันก็คงจะรอเก้อนะคะ เขาจึงรู้สึกเหมือนว่าเลือดทั้งร่างกายนั้นมันหมดสิ้นเลยนะคะ สภาพเขาตอนนั้นก็ไม่ต่างกับตอนที่เขาเกิดข้อผิดพลาดกันที่สนามบินฮาวายในครั้งแรกนะคะ เขาก็รู้สึกผิดแล้วหันมาพูดกับชินิจินะคะ อาจารย์ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มาผิดเส้นทางเนี่ย ก็ผมจะรีบย้อนกลับไปทันทีเลยนะครับอาจารย์ มาสกินั้นก้มศีรษะลงต่ำแล้วต่ำอีก และเมื่อเขาขึ้นนั่งในรถแล้ว ก็รีบติดเครื่องยนต์ทันที แล้วก็เริ่มวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่ เสียงของอิชิคาวะแล้วก็ยามาไทระนั้นก็ดังมาถึงหูของมาสกิที่ถือพวงมาลัยอยู่ ขณะนั้นอิชิคาวะจึงกล่าวว่า จะทันไหมนี่ เพราะถ้าไม่ทันแล้วก็จะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเลยนะ ส่วนยามาไทระจึงกล่าวว่า นั่นน่ะสิครับ บางทีก็ไม่ทัน ไม่น่าจะทันเลยนะ ชิจิจึงกล่าวเสริมว่า คุณมาสกิ ไม่ต้องรีบร้อนถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ หากเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จะไม่ดี ถ้าไม่ทันก็คือไม่ทันอยู่ดีนะครับ ชิจินั้นก็พูดให้มาสกินั้นรู้สึกคลายความคร่ำเครียดและความกังวลค่ะ จะได้รู้สึกสบายใจขึ้น แม้สักเล็กน้อยก็ยังดี ส่วนมาสกินั้นก็สวดไดโมคูอยู่ในใจ พลางก็กุมพวงมาลัยอย่างเอาเป็นเอาตาย ก็เริ่มมองเห็นสนามบินมันตันมาแต่ไกล แต่ขณะนั้นก็เลยเวลา สิบนาฬิกาไปแล้ว ซึ่งเที่ยวบินของคณะเดินทางนั้นจะต้องออกเดินทาง สิบนาฬิกาตรง เจ้าหน้าที่สายการบินบอกว่า เที่ยวบินดังกล่าวนั้นบินออกไปแล้ว เพื่อไปนิวยอร์กนะคะให้ได้ตามกำหนดการมาสกิจึง ติดต่อหาเที่ยวบินถัดไปกับเจ้าหน้าที่ของสายการบิน แต่ก็ปรากฏว่าวันนั้นที่นั่งเต็มหมด จนกระทั่งเที่ยวบินสุดท้ายของตอนดึกก็เต็มหมด คณะเดินทางทุกคนต่างก็เต็มไปด้วยความกังวลและความร้อนรน แต่เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่นั้นช่วยติดต่อหาเที่ยวบินใหม่ให้ได้ แม้ว่าจะบอกว่าที่นั่งเต็มหมดแล้วก็ตาม มาสกิจึงไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจ ทำให้ชิจินั้นกล่าวขึ้นมาว่า ในการเดินทางก็เป็นเรื่องราวปกติธรรมดานะ ที่จะต้องเผชิญประสบกับอุปสรรคปัญหาบ้าง เจ้าหน้าที่สายการบินนั้นกลับมาในภายหลังนะคะ หลังจากที่เขาพยายามติดต่อ หาสายการบินอื่นอยู่ สองสาม สายการบิน โดยการเจรจากับปลายสายเป็นเวลาค่อนข้างนานทีเดียว เมื่อเขาวางสายแล้วเขาก็หันมาพูดกับคณะเดินทางว่า So lucky you are. โชคดีมากครับ You can get the flight. The flight will departure at twelve thirty. You ได้ที่นั่งจากสายการบินอื่นครบทั้งเจ็ดคน เครื่องจะออกเดินทางเที่ยงครึ่งนี้ กรุณาขน สิ่งของและสัมภาระไปวางตรงมุมนั้น ขอให้โชคดีนะครับ Please leave the baggage over there. Have a good day. มาสกินั้นดีใจจนแทบจะกระโดดตัวลอยเลยทีเดียวนะคะ และทุกคนก็ต่างมีสีหน้าดีใจเช่นเดียวกัน ทำให้มาสกินั้นรีบโทรศัพท์ไปแจ้งสมาชิกที่นิวยอร์กถึงการเปลี่ยนแปลงเวลาให้สมาชิกได้ทราบในทันที ชินิจินั้นรู้สึกขอบคุณในความอบอ้อมอารีของเจ้าหน้าที่หนุ่มที่จัดการทุกอย่างให้อย่างเต็มที่ แม้จะไม่ใช่ธุระของตนเองก็ตาม เขาจึงกล่าวขึ้นว่า โจโมริกาโตโกเซมัส Thank you very much. ขอขอบคุณอย่างยิ่งต่อความจริงใจของคุณนะครับ ชินจินั้นขอจับมือชายหนุ่มผู้นี้ ชีพจรแห่งมิตรภาพนั้นเต้นอยู่ในมือที่กุมกันอยู่นั้นเชื่อมถึงกันและกัน เขาจะไม่ลืมเรื่องราวของชายหนุ่มคนนี้ไปตลอดชั่วชีวิต การจะพูดถึงความรักต่อมนุษยชาติหรือสันติภาพโลกอย่างไรนั้น หากเรื่องเล็กน้อยที่ไม่สามารถช่วยเหลือกันหรือหลีกเลี่ยง ทำเป็นมองไม่เห็นก็เป็นเรื่องปกติที่มีอยู่ในสังคม ผู้คนทั่วไป แต่ความจริงแล้ว เรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ คือจุดเริ่มต้น ที่ต้องมีความกล้าหาญ เอาใจเขามาใส่ใจเรา จึงจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ ในขณะเดียวกันชินจิก็รู้สึกว่า เพื่อนๆสมาชิกที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นกำลังส่งเสียงไดโมคุ และก็อธิษฐาน ถึงความสำเร็จในการเดินทางของเขา ด้วยเช่นเดียวกัน คณะเดินทางก็ออกเดินทางนะคะ สายการบินก็ มุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าสู่เมืองนิวยอร์กค่ะ เมื่อชินิจิมองมาทางหน้าต่างเครื่องบินนั้น ก็เห็นใบไม้ที่เปลี่ยนสีแดงของต้นเมเปิลนั้น ดูราวกับเป็นเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ พื้นแผ่นดินใหญ่แห่งฤดูใบไม้ร่วงอันเพลิดเพลินที่กว้างใหญ่ไพศาล คำมั่นสัญญา ที่จะมุ่งสู่สันติภาพนั้น ดังก้องสะท้านไปทั่วเลยนะคะ